สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถคลิปแรกของเย็นวันนี้กันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Nissan Teana นะครับตัวนี้เป็น J32 ตัว Minor Change นะครับเป็นล้อขอบ17นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะเป็นล้อสี Hyper เลย นะครับล้อตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถนำไปใส่กับรถนิสสัน5รูมาตรฐานได้ทุกคันเลยมีอะไรบ้างแล้วก็เทียน่า จูซิฟี่พาวซ่าเอ็กเทลได้หมด นะครับแล้วก็นิสสันคลิกได้ด้วยนะครับก็เป็น5รู114เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับล้อแท้นะครับของนิสสันวิธีดูนะตัวนี้ด้วยอายุเขานะครับก็หลายปีแล้ว นะครับหลังล้อด้านหลังอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่มันแท้แน่นอนนะครับอย่างแรกเลยมีตานิสสันก่อนเลย นะครับเป็นขอบ17กว้าง7 offset 45นะครับแล้วก็ตัวนี้เขียนเลยที่การเขียนไว้ว่าใส่สำหรับเทียน่าเครื่อง 2,000 2,500 และ 3,500 เลย นะครับ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะติดรถตรงรุ่นล้อตัวนี้นะครับด้วย base ของมันจะเป็นสี Hyper นะครับเพราะสมมุตินะถ้าคุณไปทำสี A นะคุณจะรู้ได้ว่าค่าทำสีล้อนะครับของสี Hyper นี่แพง นะครับจะว่าค่าทำสีนี่วงหนึ่งนี่หลักพันแน่นอนนะครับต่อวงนะครับซื้ออย่างเงี้ยถ้าชุดไปใช้ได้สีเดิมโรงงานของแท้สบายใจติดทนนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ